สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ มาพบกันเนาะก็ขอทุกคนโชคดีรวยๆนะคะ อยากรวยมาถึงนี้กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะ ก็ก่อนอื่นคงอาจจะต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกเราหลายๆท่านที่โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ โดยเฉพาะของกลุ่ม วี พี นะคะ มีคนทักเข้ามาบอกอาจารย์รอบนี้จัดหนักเลย ถูกทั้งบนทั้งล่างเลย บางท่านก็บอกว่า ปลดหนี้ได้แล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะมากๆนะคะ ทุกคนรวยๆอย่างนี้อีกต่อต่อไปเรื่อยๆค่ะนะคะ บางท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์ไม่เคยถูก เงินจำนวนมากขนาดนี้เลยโอ้โหดีใจจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆกันต่อไปนะคะ ช่องของเรามันเป็นช่องของคนรวยเล่นกัน ช่องของคนรวยที่เข้ามาดูกันนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็ สำหรับสมาชิก วี พี ก็ต้องดีใจแล้วก็ สมาชิกในกลุ่มของ เลขปฏิทินนะคะ รอบนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งหก ล่างของรัฐบาลและก็ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ของออมสินนะคะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์จัดลดราคาให้เหลือเล่มละห้าร้อยบาท ท่านใดอยากได้ก็เข้ามานะคะ มีจำนวนจำกัดนะ ประมาณนี้เนาะ เล่มนี้นะคะ ท่านใดอยากได้ก็เข้ามานะคะ ที่หมายเลขนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ สามารถกินกลางกันเข้ามาได้เนาะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับ เรามาดูผลงานของเก่ากันก่อนนะคะ เรามาดูในส่วนของทักษาพารวยกันนะคะ ในรอบที่แล้วเนาะนะคะ รอบนี้ก็ต้องปรับปลื้มกัน เพราะว่า ถูกบ่อยมากนะคะ ทักษาพารวยต้องบอกเลยว่าเข้าทุกงวด เข้าทุกรอบเลยยังไม่หลุดนะ ท่านใดอยากรวยก็ตามมา บางท่านก็เข้ามาบอกว่าโอ้โหเลขเป็นร้อย ฉันว่าฉันก็ไม่ตกคณิตนะ ฉันเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก แค่เกรดนี้ได้เกรดสามกว่าเอง แต่ฉันก็ว่าฉันนับได้ไม่ถึงร้อยนะ จะโกหกมุสาเพื่อ <laughs> เนาะประมาณนี้นะคะ อ่ามันมีทริคนะคะ ทริคในการดูเรื่องของทักษะพารวยอยู่นะคะ แต่ว่าอ่าอยู่ที่ท่านจะมีความสามารถไหมไอ้ยักษ์ นะประมาณนี้นะคะ แต่อาจารย์ก็รวยทุกรอบจากเลขทักษะพารวยนี่แหละเอานี่พูดตรงๆ พูดแบบจากใจเลยเนาะโดยเฉพาะแม่แป๊วนะคะ อาจารย์รวยจากเลขทักษะพารวยจริงๆค่ะ เพราะว่าทักษะพารวยยังไม่เคยพาคุณจนนะคะ รวยทุกรอบเพียงแต่มันมีทริคในการจับในการเลือกดูเท่านั้นเองไม่ได้ยากเลยเนาะง่ายนิดเดียวนะคะ ประมาณนี้รอบนี้รัฐบาลค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็ออมอ่าล่างก็คือ หนึ่ง หก หก หนึ่ง นะคะ <coughs> แล้วก็ออมสินนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่บนนะคะแล้วก็สองเจ็ดล่างตรงๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจ้า รอบนี้ออกอะไรก็ตามคลิปในส่วนของทักษะพารวยไปได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์อันนี้ก็ต้องภูมิใจนำเสนอด้วยนะคะเพราะว่า รอบนี้อาจารย์ให้เน้นห้า ห้าอะไรห้าศูนย์พูดอย่างนี้ค่ะนะคะห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นเองแล้วรอบนี้ออกถึงสามตัวบนคือหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าน่าสนใจนะคะก็รวยกันหลายท่านเลยเนาะนะคะแล้วก็เลขเด็ดตาทิพย์ก็อยากบอกเหมือนกันค่ะว่า มันเด็ดไงเลขมันเด็ดไงมันเด็ดเด็ดสปัดแหละเนาะประมาณนั้นนะคะอ่าอยากรวยก็ตามมาจะสังเกตว่าของเราทุกคลิปเลยนะอ่าส่วนของอ่าสูตรสามตัวนะคะก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ทุกรอบเนาะนะคะถ้าท่านรำคาญก็ช่วยไม่ได้ฟังต่อไป <laughs> นะคะเพราะอะไรล่ะอาจารย์ต้องพูดเพราะบางท่านก็เพิ่งเข้ามาบางท่านก็เพิ่งฟังครั้งแรกนะคะเพิ่งประมาณนั้นก็ยังไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายทุกรอบเนาะนะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง นะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งมีข้อแม้นิดเดียวค่ะเบิ้ลหามไม่นับเอาไม่อยู่นะคะเพราะว่ามันเพราะว่าอะไรข้อหนึ่งสูตรหนึ่งตัวเลขน้อยมากนะคะในหนึ่งล็อกจะมีประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวเท่านั้นเองไม่ได้เยอะเลยสิบห้าก็มีแค่แถวเดียวด้วยนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็สูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่นะคะข้อแตกต่างระหว่างสูตรหนึ่งกับสูตรสองแค่นี้เองแต่จำนวนตัวเลขก็จะมากกว่าสูตรหนึ่งนะคะแล้วก็ อา อาจารย์จะมีสอนในเรื่องของการใช้สูตรหนึ่งด้วยนะคะค่าเรียนเพียงแค่ สองพัน บาทเองคุณสามารถทำอย่างไรให้ได้ทุกงวด ได้ทุกงวดฟังป่านะชาได้ทุกงวดนะคะมันไม่ขาดทุนด้วยไม่ใช่เล่นสักแต่เล่นเล่นเล่นแล้วขาดทุนนะคะเป็นหนี้พ่อหาหมูไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่โอเคไหมนะคะประมาณนั้นเนาะสูตรหนึ่ง จะอยู่รอบนี้อยู่ที่ล็อกหก นะคะล่างลงมาคือหกห้าศูนย์หวยออกหกศูนย์ห้าอย่างเงี้ยค่ะจะเหลือไหม รวยอยู่แล้วยังไงก็รวยค่ะรวยแน่นอนนะคะรวยแล้วรวยอีกรวยรวย รวยบ้าล่ำเหลอ <laughs> นี่นะคะอ่าอยากรู้ อยากได้สูตรหนึ่งสูตรสองก็ง่ายนิดเดียวเพียงแค่คุณเข้ามาบูชาหินอ่าเป็น วี ไอ พี กับเรานะคะอ่าเพียงบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็น อ่าเก็บหมายเศรษฐีนะคะซึ่งตรงนี้มีข้อดีของมันคือมันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะคุณสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้รวมไปจนถึง Tiger Eye นะคะ อ่า หินถูกหวยนะคะรวยรวยรวยเนาะแล้วก็ หินหยกน้ำผึ้งนะคะหรือจะเป็นสร้อยคอมีหลายแบบหลายอย่างนะคะคุณแพทย์คุณทักไลน์เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้รายละเอียดเข้าไปให้คุณไปอ่านแล้วไปพิจารณาเอาว่าชอบแบบไหนยังไงหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของจ่าต่ายสามงวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สูตรหนึ่งฟรีให้อีกหนึ่งสูตรนะคะส่วนสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนี่นะคะบอกได้เลยว่าแม่นมากมากเข้าทุกงวด มีด้วยเหรอเข้าทุกงวดเอาอยากรู้ตามเข้ามาค่ะโดยเฉพาะถ้าคุณเข้ามาเรียนสูตรหนึ่งคุณจะรู้เลยว่ารอบนี้เด็ดสระติจริงๆเนาะประมาณนี้นะคะ อ่า บอกแล้วเนาะอืมเอามาดูสูตรบนสูตรเลขดับบนนะคะรอบนี้ไม่พูดเยอะเพราะถ้าพูดเยอะเดี๋ยวราศีจะเหนื่อย <coughs> นะคะเลขดับบนนะคะงวดของวันที่หนึ่งนะคะออกศูนย์ห้าแล้วก็มาสแกนดูตุ๊ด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 แสดงว่าเลขดับบนของเราดับอยู่ดับอีกแล้วดับสนิทดับสายแข็งนี่ <laughs> นิดนึง นะคะดับสายแข็งนะคะแล้วก็เอาไว้ดูเป็นสถิติเอาเนาะว่าเเราอย่างน้อยเป็นการลดต้นทุนนะคะแล้วส่วนใหญ่ที่อาจารย์เห็นอะ ส่วนใหญ่เป็นพวกแบบเจ้ามืออะชอบดู <laughs> เนาะเพราะว่ารับกิน <laughs> รับกินนะคะอ่าดับล่างค่ะนะจ๊ะดับล่างงวดนี้ออกหนึ่งหกค่ะตุ๊ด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 นั่นแสดงว่าดับร่างเราของเราเอาอยู่อีกแล้วดับสนิทนะคะจะสังเกตทุกป้ายไหมเออทุกป้ายไหมไม่อยากคุยนั่นว่าไปนะคะก็ถือว่าเป็นช่องที่น่าสนใจนะน่าติดตามยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์นะคะกดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ต่ายได้ผลิตผลงานดีๆออกมาอีกเนาะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะใครจะรวยใครจะอยู่ยังไงก็ตามกันมาเนอะในตำแหน่งของราศีเมษนะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Magician เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งเป็นเป็นคนที่มีความสามารถสูงเป็นที่ปรึกษาให้กับชาวบ้านเขาได้ไหมได้นะคะคนที่เก่งมากนะว่างั้นเลยเนาะทำได้ตอบได้เอาดุลเอ้ยเอ้ยนะแต่สิ่งหนึ่งที่คนราศีเมษชอบเสียก็คือเรื่องของการไว้ใจคนมากเกินไปจะนำปัญหามาให้โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวนั่นเองนะคะเลขที่จะเอาไปปลอบใจสำหรับคนราศีเมษก็คือเจ็ดเก้าค่ะนะคะ ต่อไปค่ะราศีพฤษภนะคะได้ไพ่ของคำว่า Hermit นะคะสิ่งที่อยากแนะนำคนราศีพฤษภก็คือหมั่นเพียรไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะคะนะจะมีหนทางหรือลู่ทางบางสิ่งบางอย่างช่วยเหลือคุณคุณเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะใช้ สิ่งที่กุศลที่คุณติดตามตัวคุณมาทุกภพทุกชาติเนี่ยค่ะเกิดกุศลให้อย่างดีที่สุดนะคะกับหมายเลขหกสองค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะราศีพฤษเอ่อเมถุนค่ะได้ไพ่ของคำว่า Devil ช่วงนี้คนราศีเมถุนน่ะจะเป็นช่วงของคนที่เขาเรียกว่า ไขว่คว้าดิ้นรนหาหาทรัพย์สินหาเงินทองได้ไม่ได้ ทำทุกวิถีทางที่จะทำให้มีกำลังเงินให้มากที่สุดนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงไม่เคยเชื่อใครง่ายๆแล้วเป็นคนที่หลงอะไรหลงแล้วหลงเลยนะคะเรื่องของความรักมุ่งมั่นปรารถนาอยากมีความรักที่สมบูรณ์นะคะแต่บางครั้งเราต้องเลือกด้วยนะคะว่าเจอคนที่ เขาเรียกว่ามีเจ้าของไหมนะคะต้องระวังนิดนึงแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคอาจารย์มั่นใจว่าคนราศีมิถุนจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นนะคะกับหมายเลขสองเจ็ดค่ะนะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Fool ช่วงนี้คนราศีกรกฎก็ได้กล้าเสียนะคะเป็นคนที่มีโอกาสใหม่ๆที่จะลุยเข้ามาให้ให้บุกเบิกรีบจัดการเลยงานใหม่ๆสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วรีบไขว่คว้านะคะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องของความรักอาจจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะยังไกลตัวคุณอยู่หรือใกล้ตัวคุณแต่เป็นรักที่ยังอาจจะไม่ใช่รักแท้เสียทีเดียวนะคะเรื่องของความรักมองเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของรายได้เงินทองดีกว่านะคะกับหมายเลขสองศูนย์ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะราศีสิงห์ได้ไพ่ของเขาว่า The Moon <coughs> ช่วงนี้คนราศีสิงห์จะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเรื่องเรื่องเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักที่ไม่ลงตัวก็ระวัดระมัดระวังด้วยระวังการถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาได้ไม่ได้นะคะยิ่งใครที่มีดาวอาทิตย์เสียยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อย่างอาจารย์ได้เนี่ยค่ะดาวอาทิตย์เสียเนาะถูกคนให้ร้ายป้ายสีอยู่ๆก็กลายเป็น <laughs> อะไรนะซ่องสุม มีนักเรียนมาหาคนสองคนซ่องสุม ขำตลกมากแต่ไม่ไรช่างมัน นะคะ ทำอะไรจันแต่ไม่ได้หรอกเนาะนะคะก็อ่านเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกคนขอให้คนราศีสิงห์ผ่านวิกฤตปัญหา ในช่วงนี้ให้ได้ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดแล้วกันนะคะประมาณนั้นกับหมายเลขสามหกค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนราศีเอ่อ เอ่อ กัน <laughs> ราศีกัน ไปละ สมองเสมอราศีกันนะคะช่วงนี้เขาบอกว่าราศีกันเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่มีความแน่วแน่นะคะที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จและสามารถที่จะปราบพยศได้นี่แม้แต่ราชสีห์ยังต้องยอมนะคะเป็นคนมี power มีอำนาจมากๆนะคะแล้วก็มุ่งมั่นอยากจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันเนาะคนราศีสิงห์ช่วงนี้จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะคาดคะเนอะไรมักไม่พลาดมักฝันมักเป็นจริงเหมาะกับอาชีพที่เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างดีเยี่ยมเลย หัวหน้างานขั้นต่ำเลยนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากๆกับหมายเลขแปดเก้าค่ะ ต่อไปค่ะราศีตุลนะได้ไพ่ของคำว่า The Star ช่วงนี้เจ้าชะตามีช่วงเป็นเป็นเรื่องของการที่แบบทำงานหลายๆอาชีพหลายๆอย่างไม่ได้ถือว่าโดดเด่นนะจะเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไปได้ไม่ได้นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของการที่จะมีคนมารักมาชอบเยอะด้วยพิจารณาดูดีๆนะคะประมาณนั้นกับหมายเลขหกสิบค่ะต่อไปค่ะราศีพฤศจิกนะคะได้ไพ่ของเขาว่า Justice ช่วงนี้คนราศีพฤศจิกจะเป็นลักษณะของคนเที่ยงตรงชอบความถูกต้องตรงไปตรงมา ใจร้อนไหม ต้นๆเลย <laughs> ต้นๆเลยใจร้อนต้นๆเลยเนาะประมาณนั้นเป็นคนที่ตัดสินใจไวทำไวคิดไวทำไวนั่นเองแต่สิ่งหนึ่งที่คนราศีตุลชอบคือเรื่องของความถูกต้องเที่ยงธรรมนะคะประมาณนั้นกับหมายเลข เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ราศีตุลผู้ผิดราศีพฤศจิก แม่นบอก เดี๋ยวขอนับก่อนนะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถูกละ <laughs> ราศีพฤศจิก <laughs> เอ๊ะพักหลังนี้สติสตังไปไหนหมดเนาะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ อ่าก็ขอให้คนราศีพฤศจิกมีความโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะกับหมายเลขสองสามค่ะต่อไปค่ะราศีธนูได้ไพ่ของคำว่า Hangman เพราะว่าช่วงนี้คนราศีธนูมีเรื่องเครียดเรื่องต้องวิตกกังวลโดยเฉพาะภาระหน้าที่หนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องของโรคไมเกรนออฟฟิศซินโดรมได้ไหมได้ให้ระวังด้วยนะคะหัวโขงหัวเข่ากระดูกกล้ามเนื้อให้ระวังด้วยระวังเรื่องสุขภาพให้มากๆนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ช่วงของสุขภาพอาจจะมีปัญหาแต่ช่วงของรายได้ เอาสองห้าไปแก้ไขปัญหาหนี้สินได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะราศีมังกรได้ไพ่ของเขา เอ็ม เอ็ม เพส ช่วงนี้คนราศีมังกรเนี่ยจะเป็นช่วงของการสุขสบายมากๆนะคะที่อยากทำอะไรประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแล้วมีโอกาสของการที่จะมีน้องได้ไหมได้นะคะมีเป็นมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายได้ไหมได้ถ้าขายของก็ขายของที่มีแบรนด์มียี่ห้อหน่อยนึงรับรองว่าไปได้ไกลเลยกับหมายเลขหกเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะราศีกุมนะคะได้ไพ่ของคำว่า Temperance ช่วงนี้คนราศีกุมมีเกณฑ์ของการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ย้ายบ้านก็ย้ายงานได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นมีเกณฑ์ของการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันประสบความสำเร็จไหมแน่นอนค่ะนะคะกับหมายเลขหกแปดค่ะ ต่อไปค่ะคนราศีมีนราศีสุดท้ายแล้วนะคะได้ไพ่ของคำว่า High Hierophant ช่วงนี้คนราศีมีนจะเป็นช่วงของชีวิตเกิดมาทำเพื่อผู้อื่นนะคะแต่ทำแล้วเหมือนคนแปะทองหลังพระทำคุณคนไม่ขึ้นทำแล้วเหมือนไม่เคยมีคนเห็นความดีได้ไหมไม่ก็ได้หมดแต่เพียงทำไปเถอะค่ะความดีไม่ดีกว่าทำความไม่ดีเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีในเรื่องทุกๆเรื่องนะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีคนมาขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลากับหมายเลขห้าแปดค่ะนะจ๊ะโอเคค่ะพูดไปหมดแล้วนะคะกับสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็ขอให้คุณโชคดีเฮงๆปังๆนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนาะแล้วก็ท่านใดอยากจะเข้า วี ไอ พี ก็สามารถกิ้งกังกันเข้ามานะคะนะอ่าประมาณนี้หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เป็นอันเดียวกันค่ะนะจ๊ะทักเข้ามาอยากเข้า วี ไอ พี พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปและรายละเอียดเข้าไปให้เลือกขึ้นมาหนึ่งเส้นหรือสามเส้นนะคะสูตรหนึ่งเส้นจะได้สูตรหนึ่ง สามเส้นจะได้สูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะและแถมยังได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดไปจัดไปนะคะรวยๆอย่างนี้เหลือเก็บไว้เพื่ออะไรนะคะแล้วก็สมาชิกของ ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะตอนนี้ลดราคาเหลือห้าร้อยบาทท่านใดอยากได้ก็กิ้งก้างเงินเข้ามานะคะรอบที่ผ่านมาก็ต้องยินดีด้วยนะคะกับท่านที่ รับปฏิทินไปนะคะสองตัวล่างออกหนึ่งหกแปดออมสินออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่นะคะนะท่านใดอยากได้ก็สามารถฮัลโหลฮัลโหลเข้ามาหาอาจารย์ต่ายได้เลยค่ะแล้วก็รับ สิ่งหนึ่งที่อยากขอก็คือช่วยกันกดไลค์และก็กดแชร์นะคะกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะคะหรือ subscribe นั่นเองเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามผลงานของเรากับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ครั้งต่อไปค่ะวันนี้อาจจะต้องบ๊ายบายนะคะใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้องไปก่อนละกันแล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์สวัสดีค่ะ